You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match. That
เอาไปไวขึ้น เอาสายช็อกไว้ไหนแล้ววะเนี่ย โอ้ได้มาแล้วตัวนึงนู้ หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้ม
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลาอะไร ปลาเป็นนะลอยปลาเป็นได้ไหม
เออ
อ๋อปลานั่น
ริว เอาแต่ รู้สึกจะเมา
จะเปลี่ยนให้ถูกติว
นะ
ต้องตีหาก่อน
ลอง18 ปอนด์
โดนแล้วโดนแล้ว
ปลาหรือหิน โอเค โอเคจอร์ดรู้เรื่องรู้เรื่อง
โดนแล้วโดนแล้ว
เจอแล้วใช่ไหมกินผิวดินเลยเหรอ
แล้ว
อันนี้ไม่ใช่เหยื่อค่าย
แล้วไป มงไหมล่ะมงมงมง
น่าจะใช่
มงเต้งมงเต้งมงเต้งมง
มอง
เห็นไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งขึ้น เหยื่อกี่กรัมครับ
20
20เลยเหรอ
ครับ15ก็ได้
โถ่
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรหลุดเหรอ
ไม่ใหญ่เด็ก
โอ้
กินข้างๆมา
ได้แล้ว อันนี้เหยื่อของใคร
พี่บอย
อ๋อทำไมไม่ถ่ายวิดีโอให้ ถ้าเป็นไตโต้เราวิ่งมาแล้วทีนี้ ขอสักรูปนะครับขอรูปหนึ่ง ไตโต้ เอาเลยลูกพี่ อุ้ย
จบปีได้ไหม ว่าไงมือหน้าดิน มือจิก
มือหน้าดินยังเงียบอยู่ ยังมีแต่รอยยิ้ม
มือจิกทำงานแล้วนะ
จิกกลับมาแล้ว
น่าฮ่าฮ่าฮ่า
นัว นัว
ปีปานปีปานว่างนี้ รอบลำรอบลำ
โอ้ป่าได้วะป่าได้วะ โอ้
มง
พี่ปาน ป่าได้ร่วง ไม่ เการู้แล้ว
เขาเลยเพื่อน เขามา
เก๋าเหรอ
เขาแล้วเนี่ยบอกผมเขา
เรียบร้อยแล้ว
เก๋าใช่ไหม
นี่ลูกนะ
เรียบร้อยแล้ว
แม่อยู่ไหนลูก อาหารขอคืนนะ
กัดแล้วฮะน่ะ
อ๋อหลุดไปแล้ว
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
เออแกได้ เซลฟี่นะ
ที่กั้งเรือผูนั้นปลาด้วยกันก่อน กั้งเรือผูนั้นปลาด้วยกันมันก่อนออกไป มัน คนออกไปได้จอเล่ร่องตัวกัน ปลานี่มันมาไอ้ปลาเก้าเก้าไก่ไก่รถรถมันปลาอะไรอ่ะ รถเก้าเลยนะ มัน เออตัว มันตัวเต้า
นู่น
อะไร
ไอ้นู่น ไอ้ ธงธง
ตรงล้อม
ธง
ตรงล้อมมั้ย
มัน
อ๋อฮันเลยในลอยกับปลาใบอันนี้
ข้างบนมีขี้ป่ะเล็กเดียว
ไหนอ่ะ
โดดตรงนี้
โอ้ถ้ามีโดนคันนี่นะร้อย ร้อยหรือร้อง โอ้ เล่นฉันอีกแล้วเหรอ โดนหางอีกไหม
บอกแค่อย่างว่ามันคาดมันจะมาปลา
มันมีก๊อกสองก๊อกสาม
ไม่ต้องรีบ ปลากัดสายหน้าเล็ก
สาย 8.5 ปอนด์
ดูรู้เลย นี่ผมเช็คนานแล้วไม่กัดเลยนะ
เออ มันไม่
ปลากัดสายหน้าเล็ก
มันต้องพลิ้วไงพลิ้วไหวดังสายน้ำ พอจะถึงเรือขาดแม่ง
8.5 ปอนด์ไม่ไหวอ่ะน้ำลึก
เออ
ไหนมาไหนแล้ว มานี่แล้วแต่
ไปน่าจะเป็นเสียดมั้ง เดา
ลายยักษ์ก็
ยังบอกหูเลย
ก็ดูจากลักษณะ
หลวงเก็บก่อนนะครับหลวงครับ
ล่วงอย่าแค่
มึงอย่ามุดใต้เรืออีกนะ
ถ้ามุดใต้เรือกดปลายคันลงไปเลยแล้วก็ อ้อมไม่ได้ด้วย ตามไปตามไป ย้ายอย่าความยาก
เฉียเอ้ย อะไรเนี่ย เสียงขาดเลย เอ้ย อุ้ย เล่นนานหน่อยอันนี้ คัน64ช็อค 8.5 มาฝั่งนี้แหละ
ปล่อยไปเลยงั้น
โอ้
ข้ามไปเลยก็ได้ข้ามได้ไหม
ข้ามไม่ได้แล้ว
ข้ามไม่ได้ก็มุด ไหวไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้มันวิ่งก่อน คันไปเลย ได้ อันนี้สายอะไรอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาเหรอ
ไป
ตัวอะไรเนาะอย่ามุดไปมุดมานะ
โอ้ย
ยังไม่มานะครับ
ได้ไหม ได้เลยไปเลย ไปฝั่งนู้นเลยยัง
ยังไม่มายังไม่มาเอามันกลับมาฝั่งนี้อีกแล้ว มึงคุยกับกูก่อนมึงจะไปไหนเนี่ย
ไปนั่งนั้นเลย นั่นแหละนั่งนั่นแหละเดี๋ยวลอดใต้นั่นได้เลยเล่นไปฟัง นั่งไปเลยไม่เป็นไร
ข้ามไปข้ามมา
มึงไปหัวเรืออีกเหรอ
เดินมาเลย ข้อเล็กข้อเล็ก ข้อนี้ได้มา
นั่นก้อนเล็กอยู่นี่
ปลาอะไรเนี่ยกระมงเหรอ เอ้าอะไรของมึงเนี่ย
นั่งเล่นมันไปเลย
อ่ะรอดไปรอดมา อ่ะรอดอีกแล้วเหรอ เรือนะเว้ย ไม่ใช่ท้องช้าง อ่ะเอาให้หมดแรง อ่ะรอดไหนอีกรอดอีกใช่ไหมอ่ะรอดอีกอ่ะกูรอดได้มึงอ่ะ รอดไปไหน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นปลาเลยนะ นี่ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ โดนหางหรือเปล่าไม่รู้กระมงไหม แต่โดนคันเล็กไงเหมือนว่ามันตัวใหญ่ โน่นขาวๆอยู่นู่น ขาวอยู่นู่นเลย มาแล้วติดไปข้างเรือแล้วไปข้างเรือแล้วนี่นี่นี่ขาวๆอยู่นี่ เอ้าไอชิบ มึงไปไหนกันฮะ มาคุยกับกูก่อน ไอ้นั่นหรือเปล่า เหมือนกระมงไอ้ตัวอะไร แก้มบางเหรอ มงพร้าวใช่ไหม แรงต้นดีจัด แรงปลายบินอย่างเดียวเลย โอ้มาแล้ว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  มาแล้ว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  เอาขึ้นผิวน้ำมาขึ้นมาขึ้นมา โก้เตรียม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  หางแข็ง ชิบหาย โอ้โห วิ่งดีจัด เจอคันเล็กโอ้ย นี่คือหางแข็ง
มันคือหางแข็ง
สดจากทะเลหางแข็งนะครับ แต่ยกมือหน่อย มากับเรือไต่อะไรนะ
ไต่รุ่ง
ไต่รุ่งขอเบอร์โทรไต่รุ่งหน่อย เบอร์โทร
087
087
เอ้ยไม่จ่าเลย
อ้าว เบอร์เด็กแล้ว อย่าบอกเบอร์เด็กเลยบอกเบอร์ตัวเองเลย เดี๋ยวช่วยลาเลย
ลงเบอร์ไทย
ย่าใช้สวย
ลงเบอร์ใครบอกมาได้เลย
0872824414
0872824414ครับ
ติดต่อได้เลย
ติดต่อได้นะ
หางแข็ง
ใครจะมาก็มา
ไม่ค่อยลงมาได้ท่านผาน
เดี๋ยวมันลงเลยนะครับอยู่
เบ็ดเบอร์ 12
เบ็ดเบอร์12ผูกโดยน้าเบิร์ดนะครับ โดนปลาเมื่อกี้ไม่มีปัญหาเลย
ว่าคันแววมาเล่นฟ้าวันนี้
เดี๋ยวต้องเมื่อกี้เลย ตามตอดเยอะอยู่นะเบิร์ด ติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
เสียดไหมนั่นเสียดนั่น
เสียดเหรอ ใช่ไหม
สีเสียด
จับเฉยๆนะ
สีเสียด เดี๋ยว ขอตักปลา
โอ้มีเสียด
เรียบร้อย
เหยื่ออุ้ย ดูโอ อะไรนะ20 กรัม อย่าสะบัดดิ เปียกใส่เปียก สวยจริงๆเอาหนูขอ
ปลาอะไร
ดอกมา
ใช่เหรอไม่ใช่ไหม ยาวๆอ่ะ ขาวๆอ่ะ ปลาอะไร
อะดอ
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
มงหรือว่าแก้มบาง
เก็บบังเก็บบัง
เฮ้ย
ตาแดงตาแดง
มีตัวมีตัว
นี่นะฮะ
มีตัวมีตัว
มีตัวไล่มาหรือว่ามีตัว
มีตัวนี้แหละ ตัวอื่นไม่รู้
นี่ฮะ
ตัวนี้มีแน่นอน โอ้กระมงกระมง
ขโมง
ดีดีดีเลยดีดีดีเลย ยืนหน่อยเอ็กอาร์หน่อยเอ็กอาร์หน่อย
รีบขึ้นมา
โอ้โหโอ้โหมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสาม
เรื่อยๆไม่ต้องรีบสายนั่น สมออยู่ฝั่งนี้นะ
อย่าขาดนะ
อย่าพูด ยังไม่เห็นตัว
เก๋าเหรอ มุดไปไหนละเฮ้ย
แต่ข้ามใต้ท้องเรือไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่สอ
มุงแหละ พี่ปานพี่ปานมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เหนื่อยอ่ะตัว
มันกด
เอาหลุด เดี๋ยว <coughs> ลอกคิงดอมสายคิงดอม
งอขึ้นมาแล้ว
เหยื่อนะบอย ช็อกหน้า 8.5 กิฟไม่ระเบิด ปลาตัวเท่าฝ่ามือ
เอาตักไหม
ตัก
ตัดก็ได้
ตัก
นี่สวิงเทพครับมาแล้ว
นิดเดียว เอ้า
พี่ปานพี่ปานพี่ปาน
มันไม่ยอมเข้าอ่ะ
โอเคเอ้า
ไม่ยอมเข้า
น้อย
ดื้อจังเลยวะ
เออ
โอเค
สวย
โดนไปแล้วหนึ่งตัว เขียวกัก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 เลย
เลือดเปรียบนำไอ้ผีรักตัวนั้น
พี่หลวงยังไม่เจอทีพี่หลวงยังไม่เจอที
เราไม่เจอทีเลย
แล้ว
นี่ เขาเรียกกระมงอะไรนะเบิร์ต นี่
ตาแดง
ตาแดง
ตาแดงนี่
โอ้ตัวแล้ว
กระมงที่ไม่ค่อยได้นอนนะฮะกระมงนี่
มันกินเสียเลยอ่ะ
สีเขียวปีเลย
กี่ครั้งกี่ครั้ง
ไปแล้วหนึ่งตัว ไปลงไปลงมาไปลงมาไปลงมา
โอ้โดด
โอ้นู่น หลุดไอ้ยา หลุด
ปลาหลุดตัวใหญ่
ไม่ใช่ปลาปงไอ้นั่นดิ
ไม่ใช่ น่าจะเป็นไอ้นู่น
เสียด เสียดไหม
ถ้าไม่เสียดใกล้นู่น ไอ้ อะไรนะ
อะไร
ไอ้หางแข็ง
อ๋อ
ผมก็ทำกินตัวกันน้อง อย่างว่า อาจารย์อย่างว่า
มึงอย่าเข้า เปิดโลกนะ
อยู่ไหนแล้ว
อยู่นี่นะข้างหน้านี่เลย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวตกให้ โอ้รอบนี้เรายอมง่ายกระมงหรือเปล่า กระมงกระมง กระมงกระมง
เอาแน่เกี่ยวพุ่ง
เดี๋ยวนะเบิร์ดถอยก่อน ฮึบเอ้ยกระมงครับกระมงกระมง
ปันปันปัน นั่นแหละอร่อยดี นี่ปลาหางแข็งได้อีก
ปลาแข็งย่างนะ
โอ้
ปลากระมง
น้ำเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ตีกินตีกินดีเหรอ
นี่น้ำเริ่มลงเลย
ฮะ
น้ำเริ่มลงแล้ว
น้ำลงปลากินใช่ไหม อ๋อโอเค อุ้ย
นู่นแล้ววิ่งนู่นแล้ว
อุ้ย เสียดหรือเปล่า อู้ แล้วก็หลุด
<laughs>
ที่
กินตรงไหนตรงนี้ไหมแถวนี้ไหม
เออ หลุดหรือขาดวะหลุดเหรอ อ๋อมันเอาเหยื่อไปกินแล้วมั้งเนี่ย อ๋อมีอยู่ โหย แม่ย้อย
ได้วัดกรรมไหมเมื่อกี้
เอ อ่ะ เรามาเดิมพันกัน ผมเอา20 บาท ปลาหางแข็ง
เล่นเลยครับ
ปลากระมงปลากระมง
พี่ปานปลากระมงนะ
ปลากระมง
เจ้าของลอกอ่ะ เอาอะไร
เดี๋ยว
ผมหางแข็งแล้ว
น่าจะเป็นกระมงด้วย
โอเค20นะ
<laughs> นี่ถ้าสมมติกระมงนี่โดนเสีย40
เบี้ยมาไว้นี้ดิตา
พันแน่นะ
เออใช่
เอาเบี้ยมาไว้นี้ดิ
20
เดี๋ยวมันเจ้าเลยหลาวไม่ได้
20 20ครับ <coughs>
ฮะ เบี้ยมาไว้นี้ดิ
สายในลอกเหลือประมาณสัก50 เมตร
เอาอยากกินมาม่าอยู่ปะ
<coughs>
เห็นสั่งผมกินมาม่าวะ
ลงมาม่า
ต้ม
หางแข็งหางแข็ง
เอากันไหม
กินได้พี่นี่มั้งโมเนี่ย
เราพูดเดียวไปเลยเลย
แต่นี่ครึ่งก็ไม่อยากให้ครับ
ทำไมนิ่งๆอ่ะ
หนัก
อ๋อหนัก
กลัวว่าจะเป็นแบนๆ
แบนๆใช่ไหม
ทางแข่งมันจะวิ่งวิ่งไปนะ
นี่ผมแต่ว่านอนก็มุกในเมียมาตามทันทีด้วย
ไม่รู้
ท่านรู้นี่
อย่าเพิ่งโยนนะร่วง
ไม่ทันละ
อย่าเพิ่งโยนร่วง
ไปไหนตกนี่
ปลาอยู่ตรงนั้นนะหน้ามูกัน ต้องเดินไป
ไปด้วย
มาเดินไป
อันนั้นมันกุดหน้าหูหรอก
อ๋อน่าว่ายากเลยมันเรื่องทำไม
เดี๋ยวถ่วงเรือให้ เออ โอ้ยังไปได้อีกครับ
น่าจะเป็นหน้าแข้งเลยวันนั้น
เออ อะไรนี่ชิ้นอะไรนี่ อะไรลอยอยู่น่ะอ๋อเนื้อปลาเหรอ
ยืนไปเลยยืนไปเลย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ยืนได้เลย
เก็บก่อนเก็บก่อน
ไม่รู้ไม่รู้แต่
ก่อนเก็บก่อน
ไม่กล้า
ใครอีกอะ
หน้ากาก
เล่นไปเลยยาวๆ พอกลับพรุ่งนี้ ไปยาว
ทีนี้คือ คิวต่อไปมารออีก
<laughs> หางแข็งหรือเปล่าหรือเป็นกระมง
ก้าวมาเลยไหม
ไม่ขึ้นมาทีเลย โอ้อย่างหูเลย
ครับ ไหนฮะ โอ้ไม่เลย ไม่ไหวเอามันเลย เอามันเปลี่ยน
มันรอดไหมมันรอดใต้หางเสือไหม
ไม่อยู่ซ้าย
มันเปลี่ยนแล้ว มันที่ดิบก็ได้ต้องรอนให้มันเตะไว้
ผมว่าถ้าเป็นกระมงมันน่าจะขึ้นเร็วกว่านี้นะ
หนัก
นั่นเลย
เออ
น้ำยิ่งลึกยิ่งหนัก
ไอตัวนั้นหรือเปล่าถ้าเป็นกระมงให้แก้มบางหรือเปล่า
ใช่ ไม่รู้แก้มบางแต่ว่ากระมง
เออ เห็นหรือยัง
ไม่
เดินอีกนู่นท้ายเรือ
ไม่รักษา เจืองเลย พอเราไม่ได้ตลอดหมดไม่พักคนมันจะเตะ
ถ่วงเรือฮิตหนึ่งถ่วงเรือฮิตหนึ่ง
เราเองเลย
นะครับเตรียมสวิงเพื่อไปโรยนะครับเตรียมสวิงแล้วนะครับ ตอนนี้เตรียมพร้อมในสวิงครับ
ยังครับยังไม่ยอมยังไม่ยอม
โอ้ เล่นได้ เดี๋ยวไปยิงโดนกันนะ พูดเจียไป คนเล่นก็ไป อ่างเก่งอ่างเก่ง ตัวลู
มี ได้เสียมีได้เสีย
เรือ
ใครอยากโดนมาได้ครับเรือไต่ลุ่ง
เอาอ่ะเนาะ
ไม่เปลือกโลกก็ปลา
เอาไว้ทำมาม่าก่อน นี่ก้าวว่าก็ บัวมันไป
ขึ้นแล้ว
ตัวอะไร กระมง ทีที
นี่เลยเอา โอ้ มานี่ มานี่
ตัวอะไรตัวอะไร
ไม่เห็นไม่ชัด
รอดได้เรือ
นี่ หางแข็งเหรอ
หางแข็งใช่ไหมไม่ใช่มั้งกระมงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ มือกับหางแข็งเลยหางแข็ง
ผมจะได้ 40ใช่ไหม
หางแข็งใช่
พี่ปานผมได้40แจ๋ว โอ้โหที่เจอฝูงนี่ถือว่าเล่นจบเร็วกว่าผมนะ ตัวเท่ากันไซส์เท่ากันเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่กล้องอยู่นี่ เล่นไปร่วมๆ5 ถึง 6 นาทีเลย เล็กๆได้ใจ นี่ เดี๋ยว
ต้มหม้อใหญ่เลยได้มาม่าหรือว่า
ตัวเบ็ด
เคยกินไก่ต้ม
ระวังปาก
เอามาเยอะเลย
โอ้ย
นี่ฮะ
เหยื่อของอะไรฮะ
เหยื่อก็จะเป็นของค่าย Attacker นะครับนี่เป็นรูป ทรงตัว S นี่นะ15 กรัม
ตัวเบ็ด
เบ็ดไม่ต้องครับเบ็ดนี่สายก็จะเป็นของ Attacker เหมือนกันครับตัวนี้ 0.6
โอเค อาร์ตหน่อยอาร์ต
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame. And it's fire burning holes inside.